สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับไทยแอดมึนตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าแอดมึนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอโรตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คลิปนี้นะครับไอแอดมินก็บังเอิญไปเจอนะครับแหมได้สักระยะใหญ่ๆแล้วล่ะครับเพื่อนๆทำคลิปเอาไว้ก็กะรอจังหวะปล่อยช่วงนี้นี่แหละครับโอ้โหตายแล้วเพราะอะไรล่ะครับเอาก็เราเพิ่งผ่านพิธีมงคลแหมเมื่อวานหมาดๆมานี่เองนะครับแหมรู้อยู่แล้วล่ะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยไอชาวทาสเนี่ยนะครับมันต้องหาเรื่องนะครับแหมมาเล่นเราจนได้ดังนั้นก็ต้องเตรียมนะครับแหมบังเอิญไปเจอแล้วต้องเก็บเอาไว้ มาดักคอมันซะหน่อยนะครับไม่ได้สนใจในเนื้อหารายละเอียดนะครับแต่อยากเอาคอมเมนต์มาฝากกวนมึนตัวยงเฉยๆนะครับส่วนตัวนะครับไอแอดมินก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าไอตัวเนี้ยมันมีชื่อเรียกว่าตัวอะไรนะครับก็เลยอยากจะตั้งว่าน่าจะเป็นคู่แข่งสุพรรณหงส์นะครับอันนี้ชื่อสุวรรณหารกันแล้วกัน <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอเช่นเคยกับเพื่อนฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงนะครับลบทุกคอมเมนต์ส่วนสำหรับสายจิกกันนะครับไอ้แอดมินก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดส่วนเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียล <laughs> ความคิดเห็นที่หนึ่งเป็นวัฒนธรรมโบราณที่ชาวกัมพูชาต้องช่วยกันรักษาเอาไว้ <laughs> โอ้โห บอกตรงๆนะครับเพื่อนๆดูยังไงยังไงอันนี้มันก็ไม่เหมือนของโบราณครับมันเหมือนเรือป๊อกแป๊กนะครับแหมเพิ่งจะสร้างเมื่อวานหรือเปล่าแล้วก็มาบอกตำนานไว้ก่อนนะครับไอ้พวกนี้สงสัยมันเข้ามาเป็นแรงงานนะครับขายพวกขนมมาข้าวหม้อแกงหรืออะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับของโบราณในเมืองไทยเนี่ยแหมเห็นเขาเพิ่งคิดค้นสูตรในแอดมันไปสังเกตประจำนั่นแหละครับอุ้ยขึ้นป้ายตัวเบลเลอร์เลยว่าโบราณนะครับคราวนี้ขายดิบขายดีไอ้พวกนี้มันก็เลยเอายุทธวิธีแบบนี้แหละครับเพื่อนไปใช้เวลามันคอมเมนต์หรือมันจะเคลมอะไรนะครับแหมต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้พูดถึงในประเทศไทยนะครับว่าไอ้ของโบราณโบราณที่เขียนขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแกงหรือเป็นข้าวเป็นอะไรเนี่ยแหมมึงไม่ได้โบราณหรอกมึงเพิ่งจะทำเมื่อไม่นานกันมานี้เองแล้วก็มาเขียนโบราณโบราณคราวนี้ไอ้ชาวทาสมันก็เอาไปเลียนแบบทำไมต้องบอกว่ามันไม่ใช่ของโบราณโบราณคือมันก็ของโบราณโบราณมันไม่มีเครื่องปรุงนะครับโอ้โหนี่มึงเล่นปรุงกันซะนัวเลยกันซะเข้มเลยแล้วก็มึงก็บอกว่าของโบราณ <laughs> ความคิดเห็นที่สองเป็นการออกแบบที่ปราณีตที่สุดเท่าที่เคยมีมาต้องยอมรับว่าช่างฝีมือชาวกัมพูชาไม่เป็นรองใคร โอ้โหไอ้งามไส้ มึงเมากาวแน่นอนนะครับไอ้พวกนี้มันหลอนครับเพื่อนๆมองเห็นของแบบนี้นะครับโอ้ยตายแล้วเป็นงานฝีมือได้ยังไงนะโอ้เด็กอนุบาลบ้านเรายังทำได้ดีกว่าเยอะนะ <laughs> โอ้โหไอ้รอดตาป้น
ความคิดเห็นที่ 3อะไรที่เป็นของกัมพูชาต้องใส่ธงประจำชาติและยื่นต่อ
ยูเนสโก โอ้ไอ้ปัญญาอ่อน ใครเขาจะเสียเวลามานั่งพิจารณาไอ้สุวรรณหารของมึงวะเนี่ยโอ้ตายแล้วจะเรียกว่าไอ้เรือป๊อกแป๊กได้หรือเปล่าวะไอ้เรื่องหาปลานี่ยังดูดีกว่าแม่ง <laughs> กูเริ่มเชื่อแล้วว่าทำไมคนไทยส่วนใหญ่อะเขาเรียกพวกมึงว่าไอ้ชาวกาวนะครับโอ้โหมันดมกาวบูดกาวเน่าจนสมองเสมอตาเตอลายไปหมดโอ้ตายแล้วแหมมีนิดมีหน่อยอะไรอะไรก็เอะอะจะยื่นต่อยูเนสโกนะครับต้องบอกก่อนนะครับเขามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณานะครับไม่ใช่มึงเมากาวเสร็จมึงจะเอาอะไรก็ได้ที่มึงอยากจะให้เขาพิจารณาแล้วไปให้เขาพิจารณาตายเลยประสาทเขาจะเสียนะ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาป้น
ความคิดเห็นที่ 4นี่คือต้นฉบับที่ทั่วโลกยอมรับ
ศิลปะโบราณของชาวเขมร <laughs> โอ้โหตายแล้ว ใครเขาไม่ยอมรับกับมึงคิดเองเออเองไม่ได้นะไอ้เหม็นโอ้โหหนักเลยกูคราวนี้นะครับมึงรีบวางถุงกาวลงก่อนแล้วก็ตั้งสติดีๆและก็เพ่งไปนะครับว่าสรุปไอ้เนี่ยมันตัวอะไรเนอะ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ 5 ผลงานประจำชาติไม่ควรนำมาโชว์แบบไม่มีเหตุไม่มีผลพวกเราต้องระวังเพราะสยามคือโจร
โอ้โหไอ้ปัญญาอ่อน อันนี้ไม่น่าจะใช่ผลงานประจำชาตินะครับส่วนตัวแอดมินคิดว่ามันแสดงละครหรือเปล่าโอ้ประสาทกูจะเสียนะครับและบอกก่อนนะครับว่าสยามเสียมหรือไทยเนี่ยไม่เคยไปขโมยอะไรของพวกคุณนะครับมีแต่พวกคุณมึงนั่นแหละครับโอ้โหมาเรียนนะครับแหมมาอาศัยทำมาหากินนะครับมารักษาในโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองเลยพอมีวิชาความรู้หรือเห็นอะไรนิดอะไรหน่อยหรือเข้ามาทำงานแล้วเขาสอนทำเป็นเนี่ยเอากลับไปทำบ้านตัวเองแล้วก็เคลมกลับมาเฉยเลยนะครับอันเนี้ยภาษาคนไทยเขาเรียกคุณพี่เนรคุณ <laughs> น้ำตากูจะร่วงนะครับคุณซวย
ความคิดเห็นที่ 6หลายประเทศพยายามคัดลอกกัมพูชาแต่ช่างของพวกเขา
ไม่มีฝีมือ โอ้ยงามไส้ ไม่มีประเทศไหนไปคัดลอกอะไรชาวท่าตั้งนานนะครับมึงวางถุงกาวลงนะครับแล้วก็ตั้งสติดีๆนะครับและบอกก่อนนะครับถ้าเกิดว่าช่างฝีมือของพวกคุณพี่มึงมีได้แค่นี้กูยอมไม่มีฝีมือแล้วทำได้ดีกว่านะครับ <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ 7 เป็นงานฝีมือของช่างเขมรโบราณที่ถ่ายทอดวิชาความรู้กันมามีเพียงชาวเขมร
ที่ทำได้เท่านั้น <laughs> โอ้ยไอ้แบบเนี้ย กูก็คิดว่าไม่มีช่างประเทศไหนในโลกนี้เขาทำได้นะครับเพราะอะไรครับโอ้ตายแล้ว <laughs> ประสาทกูจะเสีย ก็ดูสารรูปสิครับโอ้ตายแล้วจะเรียกไอ้สุวรรณหารก็แหมดูมันจะสูงส่งเกินไปนะครับเนี่ยเรียกไอ้เรือป๊อกแป๊กได้หรือเปล่าวะเนี่ย
พวกมึงมันก็ช่างคอมเมนต์ให้กูฮาอยู่ได้เรื่อยๆนะครับโอ้ประสาทจะเสียน้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้ว่าวขี้โม
ความคิดเห็นที่ 8มันคือศิลปะที่ยิ่งใหญ่และเป็นความภาคภูมิใจของชาวเขมร
<laughs>
<laughs> ดี มึงภูมิใจไปเหอะในโลกของกาวของพวกมึงโอ้ประสาทกูจะเสียนะครับอ่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้แหมตายแล้ว เพื่อนชาวท่าเล่นใจแอดมึนโอ้โห <laughs> ขามขี้น้ำแตกโอ้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอน
เจ็บปวดใจ เมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปาจอไอ้โรตาบอน <laughs> โอ้ย